ก็รู้จักพี่พลมาจากคลิปใน YouTube เลยครับ ก็คือจากที่เราเคยมองหาหน้าเทรดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย YouTube ก็โชว์ลักษณะของหน้าเทรดของพี่พลขึ้นมาโชว์ คลิปขึ้นมาเราก็สนใจว่า น่าสนใจว่าคลิปของพี่พลเนี่ยดูแล้วมีเหตุมีผล ดูแล้วมันแบบไม่ได้ขายฝันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลองฟังมาเรื่อยๆอะครับ ฟังไปฟังมาก็ โอ้ฟังไล่ฟังเกือบทุกคลิปเลยตั้งแต่คลิปต้นๆที่พี่พล เริ่มไลฟ์เมื่อหลายปีก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไล่ฟังค่อยๆเก็บความรู้มาเรื่อยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ เราก็มองว่า พี่คนนี้เขาไม่ได้ขายฝันเนาะเขารู้ว่าอันเนี้ยแบบเนี้ยมันทำได้แบบนี้ทำไม่ได้ข้อดีข้อเสียของระบบแต่ละอย่างเนี่ยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยสนใจแล้วก็มาลอง follow ตามที่ Facebook ดูว่าหน้าเทรดของพี่พลเป็นยังไงแล้วก็เลยได้สนใจก็เลยสอบถามสมัครดูครับว่าพี่พลมีลักษณะการสอนเป็นยังไงบ้างเป็นแบบนี้ครับ ก็หลังจากที่เรา มั่นใจเนี่ยคือมันมาจากที่เรา follow จาก YouTube ก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มมาฟังไลฟ์ที่เป็นใน Facebook บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็ไล่ฟังมาเรื่อยๆแล้วเราก็เหมือนกับ มันเริ่มมั่นใจว่าระบบที่ได้แบบเนี้ยมันดูเป็นเหตุเป็นผล แล้วก็มีอัตราการชนะเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลย แล้วก็เราไปลองทำดูมันก็มีความเป็นใกล้เคียงแบบนั้นจริงๆนะครับ แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้สึกว่าเราจะแบบได้ 100% เราก็เลยลองดูว่า ของพี่เขานะรายละเอียดลึกๆเนี่ยเป็นยังไง ส่วนสถาบันอื่นๆ จริงๆก็เคยเรียนมาบ้างอะครับ แต่ว่าก็คือมันก็เราไปลองดูอะไรแบบเนี้ยบางทีเขาก็ให้ follow sig บ้าง หรือแบบระบบอะไรที่มันดูแล้วไม่ค่อย make sense อะไรพวกเนี้ยเราก็เลยแบบยังไม่ได้ไปติดตามไปต่อกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยมาลองสมัครดูกับพี่พลนี่แหละครับ ก่อนฝึกเลยเนี่ย เคยเทรดแบบเป็น SMC อะครับ Smart Money Concept นะฮะแล้วก็เป็นเรื่อง Demand Supply นะครับ แล้วก็เป็นพวกการ run trend เนี่ย แล้วก็เหมือนกับเคยไปได้ mindset ว่ามันไม่จำเป็นต้องมี win rate ดีนะ ต้องให้ได้ไม้ใหญ่ๆ RR สูงๆ อะไรเงี้ยเรา win rate น้อยๆ ต่ำๆ 30%ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ได้กำไรระยะยาวเองอะไรอย่างเงี้ย พอไปลองดูแล้วปรากฏว่ามันไม่เป็นอย่างนั้น กลายเป็นแบบ ไปเจอ stop loss เยอะๆเต็มๆไม้ซะมากกว่า แต่เวลาแบบกำไรอย่างเงี้ยไอเรากล้าถือยาวเหมือนกันระบบเขามันทีมันก็ใจมันก็ไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เราก็เลยมาฟังแล้วก็เจอว่าของพี่พลเนี่ยในเรื่อง win rate นะเราเน้นชนะบ่อยๆอย่างเงี้ยรักษาใจเราให้มันดีก่อนใจบางอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราได้ win rate เยอะเดี๋ยวกำไรมันก็ค่อยๆตามมาเองแบบนี้ครับ แล้วก็ win มาก win น้อยไม่เป็นไรให้ได้ win ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรับกันเรื่องของความแม่น แล้วก็เรื่องของการอดทนถือยาวกันอีกทีอะไรเงี้ยครับ ก็ตั้งแต่ ก่อนเรียนมาจนหลังเรียนเนี่ยคือแทบจะเป็นคนละเรื่องเลยครับคือ จากที่เราเน้นเรื่องสวิงอย่างเงี้ยแล้วก็การ run trend ยาวอย่างเงี้ยก็เราก็เปลี่ยนมาเป็น day trade นะครับก็สบายใจขึ้นเยอะเลยแล้วก็เทรด setup เนี่ยกับการฝึกเราจะได้มาเซตเรื่องของการรอคอยหน้าเทรดที่ตรงกับ setup ของเราอ่ะถ้าเกิดว่าเราไม่เปิดมั่วไม่ FOMO อะไรเงี้ยครับก็เราไม่ไปเข้าจังหวะที่ไม่ใช่เดี๋ยวมันก็ได้กำไรอะไรที่ไม่ใช่หน้าเทรดเราอ่ะ เราก็ห้ามใจตัวเองไม่ไปเทรดถ้าเราเทรดเราก็เสียเงินอะไรเงี้ยครับเมื่อก่อนจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าหลังจากที่การฝึกเนี่ย ก็เพิ่ม win rate ให้เรา win rate ดีขึ้นบางครั้งเราอาจจะแพ้บ้างเงี้ย win rate ในปกติมันก็เข้าใจว่ามันแพ้ตามปกติเราก็จะอยู่กับ setup ของตัวเราเองนะครับแล้วก็ไม่คอยจะคิดไปหาหน้าเทรดใหม่ต่อไปเรื่อยๆเหมือนก่อนที่แบบว่าแพ้เราไปหาอันอื่นดีกว่าอย่างเงี้ยเราไม่อันนี้เรารู้แล้วว่าเราแพ้แต่ว่าเราก็ไปตามหน้าเทรดของเราว่าเดี๋ยวมันมีอัตราการชนะตามหน้าเทรดไปเองนะครับส่วนเรื่องการมาเรียนเนี่ยเราก็มาฝึกเรารู้สึกว่า มันประหยัดเวลาในการลองผิดลองถูกของตัวเราเองไปหลายปีเลยอ่ะเพราะว่า ลองมาแล้วไปเป็นปีแล้วแหละมันก็ยังไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยพอเรามาเรียนเราก็รู้สึกว่าเรามาเจอหน้าเทรดแบบเนี้ยเราก็คิดว่าของพี่พลเนี่ยมีการลองผิดลองถูกมาหมดแล้วล่ะแล้วก็ถือว่าเอาประสบการณ์พี่พลเนี่ยมาต่อยอดกับการสร้างหน้าเทรดของเราได้เองเนี่ยครับ ส่วนเรื่องของการมาเรียนแบบ coaching พร้อมเพื่อนๆในคลาสเนี่ยก็ทำให้เราได้เห็นทั้งการบ้านของเราด้วยของเพื่อนด้วยที่ทั้งถูกทั้งก็ผิดอะไรแบบนี้ครับว่าจะได้เอาไว้ปรับปรุงตัวเราเองด้วยว่าอันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รวมถึงเรื่องของการฝึกในการ coaching เนี่ยก็จะเป็นมีการทำ trade journal ในการทำ backtest ในการทำ forward test แล้วก็พี่พลจะช่วยแนะนำอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นสิ่งที่แบบคิดว่าไม่ได้หาเองได้ถ้าเราไม่ได้มาเรียนเป็นกลุ่มเป็น coaching อะไรแบบนี้ครับครับ ก็ก่อนมาเรียนก็จะติดเรื่องพวก win rate อะไรอย่างเงี้ยครับเรา win rate มันจะน้อยคือแพ้บ่อยนะฮะแล้วก็หน้าเทรดบางครั้งมันก็ไม่นิ่งไม่รู้ว่าเราต้องรออะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยครับพวก indicator ที่เคยแบบตัดแล้วเข้าเทรดอะไรพวกนี้นั้นเราก็เคยทำแล้วมันก็ไม่ work แล้วก็ไม่รู้ว่าหาอะไรอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านั้นก็คือติดพวกนี้แล้วก็เรื่องแบบการ FOMO บางครั้งแบบราคามันพุ่งไปแล้วเราก็ไปตามสุดท้ายมันก็เสียเงินอะไรพวกนี้ครับก็เป็นสิ่งไม่ควรเข้าแต่พอเรามาเรียนเนี่ยเราก็ได้แก้ไขนะครับเพราะเรารู้ว่าเราจะต้องไปรออะไรบ้างจังหวะไหนมันควรเข้ามันมี volume อะไรเงี้ยตอนไหนแล้วมันไม่ควรเข้าตอนไหนตลาด มันแบบนิ่งๆมันไปไปมาๆเราจะหยุดดีไหมเราก็จะได้รู้ว่าแบบเนี้ยเราควรทำเราไม่ควรทำมันมีหลักการให้เราจับเพื่อให้ทำกำไรได้มากขึ้นเยอะเลยแบบนี้ครับ ก็เนื้อหาการเรียนการสอนนะครับก็ถ้ามองเป็นลักษณะคนใหม่เลยเนี่ย ไม่เคยมีความรู้มาก่อนเลยเนี่ยก็จะดีนะครับ เพราะว่าผมมองว่าเขาพี่พลเนี่ยสอนตั้งแต่ว่าเริ่มแรกเลย forex คืออะไรมีคู่เงินแบบไหนบ้างวิธีการเข้าเทรดนะครับ แล้วก็ไปจนถึงเรื่องการใช้ตัว price action ที่เป็นธีมหลักของเนื้อหาพี่พลอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไปจนถึงพวก price pattern นะฮะหน้าเทรดที่พี่พลใช้นะครับ เป็นเรื่อง set up เรื่อง mindset อะไรเงี้ยก็พี่พลสอนให้หมดเลยตั้งแต่ต้นเลยนะครับ รวมถึงเรื่องของการใช้โปรแกรมต่างๆเนี่ยอย่างพวก Trading View MT4 อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ indicator ต่างๆ ที่จะเป็นต้องใช้สำหรับเทรดเดอร์เนี่ยก็คือตั้งแต่มือใหม่เนี่ยคือเข้ามาเรียนผมว่าก็แนะนำได้ครบถ้วนเลยนะครับ ก็คือ one stop service แล้วอะครบหมดนะครับ อันนี้สำหรับคนใหม่ ส่วนเรื่องถ้าเป็นคนที่มีประสบการณ์เนี่ย ก็ดีครับ ก็คือแต่ละท่านอาจจะมีของมีอะไรของตัวเองมาแล้ว มันก็จะไปได้ไว แล้วก็แค่มาเสริมว่าสิ่งที่เรายังติดขัดอยู่หรือว่าหน้าเทรดของแต่ละท่านเนี่ย คือติดตรงไหนอยู่อย่างพี่พลก็ช่วยดูให้ เพราะว่าที่หลาย ๆ คนก็จะมีความรู้มีเซตความรู้มี product มีอะไรของตัวเองมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมี way ของเขาเพียงแต่ว่าก็จะติดขัดนิดหน่อยพี่พลก็มาเสริมให้ แล้วก็คือสังเกตได้เลยในคลาสอะพี่บางคนก็เอาพอร์ตจริง ๆ มาเทรดเลยก็คือได้กำไรในตรงแบบกำลังเรียนเลยอย่างเงี้ยเออเราดูแล้วก็แบบเออ ก็ พี่เขาก็ดีอะฮะสามารถจะแก้ปัญหาได้หลากหลายเลย ตั้งแต่มือใหม่จนถึงมือเก่าเลยครับก็เรียกได้ว่าเครื่องมือคือครบถ้วนเลยครับ ก็ถ้าพูดถึงตัวความรู้อะนะครับ ก็เพียงพอกับการสร้างรายได้เนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ถามว่าสม่ำเสมอไหมเนี่ย คือมันสม่ำเสมอแน่ เพราะว่าเรื่องของหน้าเทรดพวกนี้คือถ้าเรารอจังหวะเนี่ยหน้าเทรดมันมีให้เราได้เทรดทุกวันตาม setup ที่พี่พลมีอยู่แล้วเนี่ยคือระบบที่พี่พลสอนนะก็เป็นระบบที่ดีอยู่แล้ว ที่เหลือมันก็จะเป็นเรื่องการสม่ำเสมออยู่ที่ประสบการณ์กับความขยันของเทรดเดอร์แต่ละท่านแล้วครับ ที่จะไปทำ back test forward test หรือว่าการอดทนในการรอคอยหน้าเทรดของตัวเอง แล้วก็เรื่องของ mindset นะครับที่ต้องสะสมของแต่ละท่านก็คงจะอาจจะ มีไม่เท่ากันแตกต่างกันตามประสบการณ์ ซึ่งก็ไปฝึกกันเอาเนี่ยก็คิดว่าสามารถไปสร้างเป็นรายได้ได้แน่นอนทั้งหลัก แล้วก็เป็นส่วนเสริมด้วยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็สม่ำเสมอก็ อยู่ที่แต่ละคนจะไปฝึกฝนละครับ แค่เนื้อหาในวิดีโอเนี่ยก็เนื้อหาเยอะมากแล้วครับ อย่างแค่วิดีโออย่างเดียวนี่ก็เรียนกันเป็นเดือนๆแล้วคนทำงานประจำนะครับ ก็ใช้เวลาดูเยอะหน่อย นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นคนที่มีเวลาเป็น full time อะไรก็อาจจะใช้เวลาน้อยกว่านั้นนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจได้ไม่ยากนะครับ ส่วนเนื้อหาเนี่ยก็มันเป็นเรื่องการสะสมเกร็ดเล็กๆน้อยๆของการเทรดนะครับ ที่แต่ละคนจะ ได้เป็นการบ้านเราได้เจอในวิดีโอนะฮะที่เราควรนำมาใช้แล้วก็ควรเข้าระวังในการเทรดอยู่แล้วนะครับแล้วก็คือจริงๆแค่เรียนเนื้อหาในวิดีโออย่างเดียวเนี่ยคือมันก็คือรวบทั้งประสบการณ์ของคนมากมายอ่ะเข้ามาให้เราได้รู้ว่าแบบเนี้ยมันเป็นหน้าเทรดนะมันเป็นการต้องเข้าตรงนี้การไม่ควรเข้าตรงนี้นะ เอาประสบการณ์หลายๆคนมารวมอยู่แล้วครับก็ มันก็เพียงพอสำหรับการแบบไปเทรดก่อนตั้งแต่ก่อนเรียนแล้วอะครับส่วนเรื่องถ้าแบบเราจะแกะเนื้อหาออกมาให้มันละเอียดเข้าไปอีกเนี่ยก็ จดลงไปในสมุดอะไรเงี้ยว่าเนื้อหาที่จริงๆมันมีรายละเอียดอะไรบ้างแบบนี้จดได้กันเป็นเล่มๆเลยครับผมเองก็จดมาเนี่ยก็เป็นเล่มเหมือนกันเยอะอยู่นะครับก็เหมือนกับตรงๆกับหลายๆคนที่เคยได้ให้สัมภาษณ์ไว้อะครับว่าเรียนแล้วแบบโอ้จดหนังสือจดสมุดออกมาได้เยอะเลยนะครับก็คือสรุปว่าวิดีโออย่างเดียวเนี่ยก็ รวบเรื่องของความรู้มามากมายเพียงพอแล้วครับ บรรยากาศรวมๆในคลาสก็จะเหมือนกับคล้ายๆเพื่อนสอนเพื่อนพี่สอนน้องอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเทรดเดอร์ที่มาแนะนำกันอย่างเงี้ยครับพี่พลก็จะให้ความเป็นกันเองกับทุกคนนะครับเป็นพี่เป็นน้องกันนะฮะก็มีอะไรที่ติดขัดสงสัยก็สอบถามกันได้ทุกคลาสอยู่แล้วครับก็ พี่พลก็ตอบให้ทุกเรื่องอ่ะที่เราค้างคาใจพี่น้องๆค้างคาใจกันอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ส่วนในการเรียนเนี่ยบรรยากาศก็จะเป็นแบบ คือ คนแรกที่จะตรวจการบ้านก็จะแบบว่าเกรงๆนิดนึงเพราะตัวเองก็จะแบบเป็นออกคนแรกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็จะมีสลับกันบางทีเราเองจะไปอยู่ท้ายก็โอเคกดดันน้อยหน่อยตอนแรกอาจจะกดดันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็เพราะว่าตอนเช้าตื่นมาแต่ละคนอาจจะยังแบบ คือเพิ่งตื่นอ่ะก็พี่พลสอนแต่เช้าอย่างเงี้ยครับตี 5เนี่ยก็อาจจะยังไม่เต็มที่กันก็เรียนไปสักพักหนึ่งก็ค่อยๆจะแบบเซตลงตัวกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอหลังๆคลาสก็คุยเป็นกันเองกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สอบถามมีอะไรก็คุยกันได้อยู่ตลอดครับพี่พลก็มีความอดทนในการตอบคำถามทุกคนเลยนะครับผมว่าบางครั้งคำถามก็เยอะอะแค่บางทีตอบคำถามกันอย่างเดียวก็ พี่พลก็ให้เวลาเป็นชั่วโมงแล้วอะที่นอกเหนือจากการตรวจการบ้านอะไรเงี้ยครับวันนี้ก็ประทับใจแล้วก็ขอบคุณมากครับเพราะว่า คือเราก็มีบางทีมีคำถามอะไรที่มันเยอะแล้วก็ค้างคาตอนที่เรากำลังทำการบ้านอยู่อะไรเงี้ยเราก็เก็บมาถามครับส่วนเรื่องของระยะเวลากลางสัปดาห์ที่เราต้องไปคอยทำการบ้านอะไรเงี้ยก็ทำให้เราได้ฝึกตัวเองด้วยนะครับว่าโอเคมันมีหน้าที่ของเราที่ต้องคอยมาฝึกฝนนะต้องคอยทำ forward test นะอะไรเงี้ยครับก็ดีครับถือว่าได้เป็นการฝึกฝนแล้วก็บรรยากาศพี่ๆน้องๆเป็นกันเองแล้วก็หลังคลาส ก็ยังมีการคุยกันในไลน์กลุ่มทุกวันนี้ครับก็ใครเข้าไม้ไหนใครมีเครื่องมือดีๆใครมีสิ่งดีๆมาแชร์กันเนี่ยพี่น้องแต่ละคนก็ยังมาช่วยแนะนำกันอยู่เสมอก็ประทับใจแล้วก็มีความอบอุ่นดีครับ เรื่องคำว่าเข้าได้คมนะครับเข้าแล้วพุ่ง stop สั้นเนี่ยก็ ก็รู้สึกว่าเป็นตามนั้นก็ไม่ได้เกินจริงหรอกครับเพราะว่าเราเองเนี่ยก็เคยได้ไม้เทรดแล้วก็ใกล้เคียงกันกับพี่พลเลยก็ยังสงสัยว่า หน้าเทรดเนี้ยเราก็ใกล้เคียงกับอาจารย์นะเราก็ถือว่าก็โอเคอย่างเงี้ยเพราะตาม setup เลยนะครับเราก็คือรู้ว่าจังหวะไหนที่เราควรเข้านะครับมันก็เลยเข้าแล้วคมนะครับแต่เข้าแล้วก็พุ่งเลยเพราะเราก็มั่นใจว่าหน้าเทรดเนี้ย มันจะไม่ลงไปกว่าเนี้ยกว่า stop เราเนี่ยมันก็จะขึ้นก็จะพุ่งตาม volume มันนะครับแล้วก็รีด stop ได้สั้นจริงๆก็คือราคามันมาแล้วอะมันพร้อมจะไปตาม setup เราแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ตามนั้นจริงๆเลยแต่มันอยู่ที่ว่าเราอะสามารถที่จะมีความอดทนรอคอยตัวจังหวะนั้นได้แค่ไหนนะครับแล้วก็จะกล้าเข้าจังหวะนั้นไหมตรงกับอาจารย์เราไหมเนี่ยก็คืออยู่ที่การฝึกฝนของแต่ละคนด้วยครับเพราะฉะนั้นก็ เข้าได้คมเข้าแล้วพุ่ง stop สั้นน่ะก็คือตามนั้นตามคำนิยามเลยครับ จังหวะของเราเนี่ยที่พัฒนาขึ้นนะครับคือมันพัฒนาขึ้นครับคือจากที่เราเคยตามหาหน้าเทรดนะครับ ก็ได้มาเรียนรู้ฝึกฝนแล้วก็เข้าได้มี win rate ที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็เราก็กล้าถือมากขึ้นนะถ้าราคาไม่ไปจริงๆเนี่ยก็เราก็ได้รับการ train มาแล้วว่าเราต้อง cut loss แบบไหนโอเคเราก็กล้า cut นะครับแล้วก็มีกฎเกณฑ์มีแนวทางที่ให้ทำให้เราเนี่ยไปฝึกได้ต่อเนื่องหลังจากที่เราเรียนจบด้วยครับก็คือเหมือนว่าเราก็มีโค้ชที่คอยแนะนำแนวทางมีพี่พลแนะนำให้ครับแล้วก็มีความมั่นใจในการเทรดมากขึ้นดีกว่าที่เราเคยเทรดด้วยตัวเองแล้วก็ไม่มีคนแนะนำไม่รู้ว่าแบบไหนผิดแบบไหนถูกอะไรเงี้ยแล้วก็ควานหาไปเรื่อยๆพอเรามาเรียนเนี่ยจังหวะเราก็ พัฒนามากขึ้นแล้วแล้วก็คิดว่ามันจบครบหมดแล้วอะไรเงี้ยครับถ้าพูดถึงโค้ชพี่พลนะครับก็ พี่พลก็จะเหมือน เทรดเดอร์ที่เป็นรุ่นพี่นะฮะเหมือนคนที่คอยสร้างพลังบวกให้กับเทรดเดอร์รุ่นหลังๆนะครับแล้วก็คอยเตือนให้ระวังในสิ่งที่เราไม่ควรทำนะครับจังหวะไหนเราไม่ควรเทรดนะครับก็แล้วก็สิ่งไหนที่ควรทำสิ่งไหนที่เราควรจะเข้าอย่างเงี้ยก็คือเพราะว่าพี่พลมีประสบการณ์มาก่อนนะครับก็เป็นสิบสิบปีเนาะ คือส่วนว่า แต่ละคนเนี่ยอาจจะยัง ได้มาเจอหรือยังไม่ได้มาเจอพี่พลอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เหตุปัจจัยของแต่ละคนนะครับก็แล้วแต่ว่าสำหรับผมคิดว่าเราก็คงมีเหตุปัจจัยที่ดีพอสมควรที่เราได้มาเจอโค้ชที่ก็ แนะนำในสิ่งดีๆให้นะครับ ก็ยังดีไม่ถึงกับทำแบบว่าถอดใจแล้วก็เลิกเทรดไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ พอมาเจอโค้ชพี่พลก็ทำให้เรามีแนวทางแล้วก็อยากจะพัฒนาได้ต่อไปเพราะเราก็มองว่า พี่เขาเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จมาก่อนอย่างเงี้ยเราก็คิดว่า ถ้าเรามี pattern ในการฝึกแล้วเรามีความขยันมากพอเนี่ยมัน จะประสบความสำเร็จได้นะครับก็คิดว่า ก็รู้สึกโชคดีที่มีโอกาสมาได้เจอครับพอพี่พลก็แนะนำให้ทุกอย่างแทบจะครบถ้วนในการเทรดแล้วครับ ก็จะแนะนำว่าถ้าใครที่เป็นเทรดเดอร์ที่ยังเทรดไม่เสถียรนะครับ ยังหาหน้าเทรดอยู่ แล้วก็ win rate ไม่สูงอะไรเงี้ย ก็แนะนำให้มาเรียนก่อนนะครับ มันจะประหยัดทั้งค่า stop loss ที่เราโดนไปเยอะนะฮะที่จะเสียให้กับตลาดไปเนี่ยรวมถึงประหยัดเรื่องของเวลาที่ต้องไปคอยหาวิธีการฝึกฝนเองหาหน้าเทรดเอง ซึ่งกว่าจะเจอมันอาจจะแบบเสียเวลาไปหลายปีแล้ว ถ้ามาเรียนทีหลังแล้วก็รู้สึกโอ้รู้งี้เรามาเรียนแต่แรกดีกว่าอะไรเงี้ย มันจะประหยัดเวลามากเลยครับ แล้วมันจะได้ mindset ที่ถูกต้องในการฝึกตั้งแต่ต้นไปเลยในการเป็นเทรดเดอร์ที่ดีนะฮะ ส่วนการเรียนเนี่ยถามว่ายากไหมถ้าได้เรียนมันเข้าใจไม่ยากหรอกครับ เพราะว่าถ้าเราเป็นเทรดเดอร์ที่เริ่มตั้งแต่ต้นอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะมีประสบการณ์มาบ้างแล้วเนี่ยเผลอๆเรียนกับระบบแบบอื่นเนี่ย demand supply อะไรพวกเนี้ยผมว่ามันเผลอๆมันยากกว่าอีกครับศัพท์แสงอะไรมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยมีขั้น advance มีอะไรที่ต้องดูระวังมากมาย การกว่าจะได้เข้าเทรดบางทีมันก็ไม่ตรงกับเวลาเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบเสียเวลาไปเยอะอย่างเงี้ยครับบางทีsetup มากมายวุ่นวายแต่ก็ win rate อาจจะต่ำอาจจะยังไม่สู้กันการมาเรียนที่เรียนกับพี่พลเนี่ยที่เรียบง่ายนะครับ setup คือมองไม่ยากอ่ะก็มี setup มาให้ลองดูได้ทุกวันนี้นะครับ ถ้า setup มันตรงกับเราที่เราเซตไว้เนี่ยยังไงมันก็มีหน้าเทรดขึ้นประจำอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือ win rate อะไรก็สูง เพราะฉะนั้นการมาเรียนก็ถือว่ามันประหยัดทั้งเงินแล้วก็ประหยัดทั้งเวลาครับ ก็คิดว่าคุ้มค่าแล้วครับ ของที่ก๊อปปี้มาก็คงไม่เหมือน original อยู่แล้วอะครับ คนที่ก๊อปไปก็คงแนะนำ ทุกคนแนะนำเขาอะคนที่ก๊อปไปว่าก็มาคุยกับเจ้าของวิชาเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยว่าเขายินดีไหมหน้าเทรดเขาอะไรอย่างเงี้ย ส่วนคนที่เรียนอ่ะเราก็ไม่รู้นะครับเผลอไปเรียนเข้าเนี่ย ก็ระวังว่าบางครั้งเทคนิคก็อาจจะไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดอะไรพวกนี้ครับ ผิดพลาดไปเนี่ยในระยะยาวเราอาจจะไปติดหน้าเทรดแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไปต่อได้ยากเราก็อาจต้องไปหาของใหม่อีกไปเรื่อยๆ มันก็เหมือนกับไม่จบอะครับ แต่ถ้าเราเรียน original ก็น่าจะดีกว่าครับ เพราะว่าการสอนเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้จบแค่หน้าเทรดอย่างเดียว มันก็จะ มีเรื่องอื่น ๆ ที่เราต้อง เรียนรู้กับ original อย่างพี่พลนะครับ จะได้ครบถ้วนมากกว่า ก็มาได้ทั้ง mindset ข้อควรระวังนะครับคำแนะนำที่พี่พลอาจจะให้ต่อเนื่องหลังจากจบคลาสแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็original ยังไงก็น่าจะเป็นคำตอบ มากกว่ายังไงก็จะต้องเรียนเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินอยู่แล้วครับ ก็คือทำให้เรา ประหยัดเวลาแล้วจบไปเลยดีกว่าครับ